สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้แอดจะพามารีวิวนะคะการฟังเพลง ในสมัยเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปียี่สิบ สามสิบปีก่อนนะคะว่าในยุคที่แอดเกิดตอนเป็นเด็กนะว่าเขาฟังเพลงแบบนี้วิธีการฟังเพลงแบบนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นของสะสมส่วนตัวของแอดเองนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเทปนะ เทปคลาสเซ็ตสมัยก่อนการฟังเพลงเนี่ยมันยากนะเราซื้อเทปมาม้วนหนึ่งเนี่ย ซื้อมาไงไงเปล่าๆมันฟังไม่ได้นะคะมันก็ต้องมีเครื่องเล่นเทปนะคะก็คือเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตก็คือเครื่องลักษณะแบบนี้เลยเออม้วนนี้เป็นแรปเตอร์นะคะอัลบั้มวับบอยเอออัลบั้มนี้ขายได้ล้านตลับนะคะ เป็นเพลงแนวเทคโนมั้งแนวแบบแรปเตอร์อะไม่รู้เหมือนกันแนวไหนไม่รู้รู้แต่ว่าคือตอนนั้นคือแบบพี่จอนนี่อะพี่จอนนี่คือคนนี้ พี่จอนนี่คือคนนี้นะคนที่แอร์ชี้เนี่ยคือตอนนั้นคือหล่อมากคือตอนนั้นเนี่ย แอดยกให้เป็นแฟนเก่าแอดเลย แล้วชอบมากตอนนี้ก็ยังชอบพี่แกอยู่นะ เออแกมีเพลงดังอยู่นะคะเดี๋ยวเล่นเลย เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็กด
ทนฝืนไม่อยากดู ไม่อยากเห็นอยากลืมเพื่อทำใจ อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมากเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา
น้าเสือธนพล นะคะน้าเสือธนพลตอนนั้นตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ค่อยที่จะชอบแนวเพลงนี้นะคะแต่ว่าพอโตมาแล้วเรามาได้ฟังทีหลังเนี่ยเฮ้ยเพลงมันใช่ว่ะไม่ใช่มากเลยมันตรงกับชีวิตจริงแล้วก็แต่ละเพลงคือเนื้อหาดีมากอัลบั้มทีของเสือชุดนี้นะคะ ซึ่งพอโตมาเนี่ยแอดก็เลยแบบเออไปหาซื้อก็หาซื้อมาจนได้อัลบั้มนี้นะคะซึ่งแปลกไหม น้าเสือธนพลนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับแรปเตอร์งงไหมแนวเพลงคนละอย่างเลยนะนะอันนี้ออกแนวแบบวับวับบอยวัยรุ่นมากแต่อันนี้ออกแนวแบบ เพลงรัก เพลงชีวิตความหมายซึ้งๆนะซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแกจะ produce แล้วก็แต่งเพลงให้กับวงแรปเตอร์ได้นะคะถือว่าน้าเสือแกมีความสามารถจริงๆนะคะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เนี่ยแบบสมัยก่อนเนอะกว่าจะได้เทปกว่าจะได้ผลิตศิลปินออกมาเนี่ยคือมันต้องลงทุนน่ะไหนจะค่าผลิตเทปนะคะถ่ายปกเทปนะคะแล้วก็ต้องแต่งเพลงอีกสิบเพลงนะคะกว่าจะได้ออกอัลบั้มอัลบั้มหนึ่งนะซึ่งโอ้โหถือว่าคนทำเพลงนี้เขาก็ลงทุนลงแรงลงใจเหมือนกันนะคะ ฟังฟังเลย นี่เราไม่พอใจตรงไหนนะเราอยากจะฟังตรงไหนเราก็กรอได้นะคะ
ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทอง
พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ประชาชนเดิมดี หากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดีเกินไป ชีวิตนี้ใช่นี่อย่างเดียว โอ้ยมันตรงกับชีวิตจริงหนึ่งเลยทำยังไงได้ก็ไม่ได้เกิดมาบนกองทองอีกอัลบั้มหนึ่งที่แอร์ชอบนะคะคืออัลบั้ม The Next นะคะเป็นอัลบั้มที่รวมการเฉพาะกิจ นักร้องระดับท็อปของค่าย อาร์ เอส ในยุคนั้นเลยนะคะแล้วก็เขามาร้องเพลงอยู่ในอัลบั้มเดียวกันวู้กรี๊ดกรี๊ดมีแต่ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นในวงกรี๊ดค่ะซื้อสิคะรออะไรนี่แทบแทบจะไม่ได้ฟังเพลงด้วยซ้ำแค่เห็นแบบเฮ้ยเขาเป็น teaser ออกมาว่าวิเขาจะออกเทปซื้อค่ะ
อันที่จริงใจก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกบอกว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
เฮ้ยคือเพลงเกรงใจเนี่ยโด่งดังมาจากอัลบั้มนี้นะเพลงเกรงใจไม่ใช่อัลบั้มของแรปเตอร์นะคะแต่ว่ามันโด่งดังจากอัลบั้มรวมการเฉพาะกิจนี้ซึ่งโหเพลงเกรงใจสมัยนั้นดิฉันอยู่มสองนะโห เหมือนเป็นเพลงแดนประจำชาติช่วงหนึ่งไปเลยเพลงแดนประจำชาติของเด็กมัธยมช่วงหนึ่งไปเลยอะใครๆก็เปิดเพลงนี้แล้วก็เต้นเพลงนี้อีกอัลบั้มหนึ่งที่อยากให้ฟังนะคะก็ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ พี่เจมส์นะคะคือนี้เนี่ยไม่ได้ ตอนนั้นดิฉันก็อยู่มสองเหมือนกันอัลบั้มพี่เจมส์ Silent Love นะคะวุดิฉันเคยเจอพี่เจมส์ตัวจริงด้วยนะโหตัวจริงตัวใหญ่สูงหล่อมากตอนนั้นอะหล่อหล่อมากหล่อสูงใหญ่เด่นเป็นสง่าจริงเออเขาหล่อจริงๆนะคะคือไม่ได้ซื้อทีแรกเพราะว่าแต่ว่ามาซื้อตอนแบบเพลงไม่อาจเปลี่ยนใจเนี่ยมันดังมาแล้วแล้วเราก็เฮ้ย เออมันเพราะนะเราลองซื้อมาฟังทั้งอัลบั้มไหมก็เลยลองซื้อเก็บตังค์ซื้อนะคะเก็บตังค์เกือบเดือนเหมือนกันกว่าจะได้เงินไปซื้อเทปม้วนนี้นะคะ นะคะก็เปิดออกมา เป็นเทปนะคะเทปสมัยก่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละเนาะ ของค่าย อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ใสๆบางๆแบบนี้นะคะเปิดออกมาก็จะมีแบบปกเทปนะคะ ปกเทปในปกเทปเนี่ย ก็จะมี เอ่อเนื้อเพลงแต่ละเพลงให้ดูนะคะเนี่ยเนื้อเพลงแบบนี้นะเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเราก็ ฟังเพลงไปด้วยแล้วเราก็อ่านเนื้อเพลงไปด้วยนะคะตอนนี้มองไม่เห็นนะคะต้องถอยออกไปนิดนึงนะคะ
ก็บอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้
เพลงนี้เนี่ยดังขึ้นอันดับหนึ่ง
และทำทุกอย่าง
สถานีวิทยุทั่วประเทศเลยนะคะยาวนานมาก
ที่เธอ ได้
ทะลุชาร์ตของค่ายแกรมมี่เลยนะคิดดูสภาพดิ
แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
ดังหรือไม่ดัง ไม่อาจเปลี่ยนใจ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม ไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม นะเธอจะได้ไหม
ทีนี้มาดูในส่วนของเทปของฝั่งแกรมมี่บ้างนะคะ นี่คืออัลบั้ม โลโซไซตี้นะคะ นะคะ เป็นอัลบั้มของลุงลุงเสกโลโซตอนนั้นอะอัลบั้มแรกเลยโลโซไซตี้เลยนะคะ ลักษณะของเทปค่ายแกรมมี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทึบๆนะคะ ทึบๆนะ ไม่มีใครเหมือนเธอ เธอ เธอ ยังได้เจอ แอบหลงรักเธอ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าเราอยากจะฟังเพลงเงียบๆนะคะ ไม่ให้ใครมายุ่งกับเรา ไม่ให้ใครได้ยินกับเราเนี่ย มันก็จะมีเครื่องเล่นเทปพกพาขนาดเล็กแบบนี้นะคะ เออ สมัยนั้นจะเรียกว่า sound about sound about sound about แต่ว่าเราเรียกสั้น sound about ฟัง sound about ฟัง sound about ดีกว่าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเครื่องเล่นเทปลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบพกพานะคะ ใส่ถ่านขนาด สอง เอ สองก้อนนะคะ ส่วนใหญ่นะ เออ เวลาจะฟังเนี่ย เราก็เอาเทปที่เราซื้อมานะ มาใส่กับเครื่องเล่นนะคะ ใส่เลยนะคะ นี่อัลบั้มพี่ดังพันกรนะคะ พี่ดังนะคะ แล้วก็มาใส่ ใส่ลงไปนะคะ หน้า A หน้า B ก็ฟังได้หมดเลยนะคะ เนี่ย ใส่ปุ๊บ แล้วก็เสียบหูฟังนะคะ กด play ก็แบบนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ตอนนี้เพลงกำลังดังอยู่ในหูฉันดิฉันอยู่นะคะ เนี่ย อย่างนี้เลยนะคะ นะ โอเค ความสุขของเด็กๆสมัยนั้นนะ มันคือมันไม่รู้จะทำอะไรเนาะ นอกจากเสียงเพลงจริงๆนะคะ แล้วก็กดฟังเพลงไป แล้วก็มองเนื้อเพลงไป แล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้ง เนี่ย อยู่อย่างเงี้ย แค่นี้เอง มีความสุขแล้วสมัยนั้นนะคะ เพราะมันไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโซเชียลอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ความสุขเดียวที่เราพอจะหาได้ก็คือเสียงเพลงนะคะ นี่คือมีความสุขที่สุดเลยนะคะ ตึ้ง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 ค่ายเพลง Digital Promotion นะเซฟก็จะอย่างนี้โหเหลืองไปหมดแล้วนะ เก่ามากจริงประมาณ สามสิบ ปีได้ สามสิบ กว่าปีได้แล้วมั้งนะคะ อัลบั้มนี้นะคะ ปกเทปคือเหลืองไปหมดแล้วนะคะ ดูสิ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ เปิดเลย
เข้าใจ ตกแต่งใจฉัน ทำหัวใจใหม่ อยู่แบบคนมีหวัง ด้วยกัน พักทั้งตัวทั้งใจพักยาวเลย พอสบายสบายค่อยไป
ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ
จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ จะมาจากไหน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 ก็มาเถอะ
เฮ้ยมันเล่นได้นะ ฮะ นะ เก่าแต่ก็เก่าอยู่นะจ๊ะ
อยากอยู่ร่วมกันไหม
ทำไมถึงแอดถึงชอบฟังเพลงเปิดเพลงเก่าๆใช่ไหมคะเพราะแอดเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ move on นะคะ พูดง่ายๆว่าไม่ move on เรา move on ไม่ได้จากเพลงเก่าที่เราชอบ เพลงใหม่สมัยนี้แอดก็ฟังฟังหมดเลยทรงยังแบดแซดยังบอยอ่าอะไรอ่ะอย่ามาเล่นกับไฟ รู้ไหมมันไม่รู้ฟังหมดร้องได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ เรามีความชอบกับเพลงอย่างนี้ด้วยแล้วก็ยังไม่ move on จากเพลงเก่าเพราะเราก็นั่งฟังเปิดวิทยุของเราเปิดเพลงของเราฟังอยู่ทุกวี่วันเพราะว่ามันก็เป็นความสุขหนึ่งที่เราพอจะหาได้ในปัจจุบันนี้นะคะทำงานมาเครียดมากพอแล้วการที่เราได้นั่งมองมุมเทปมุม เอออันนี้ของเราเนี่ยคือแอดมีความสุขมากขอบคุณมากค่ะ